วิเคราะห์บอล ห้า คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอล ประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด วันนี้ช่องเราเอามาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครอยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่ท่านเห็นเข้ามาได้เลยครับ หน้าช่อง ห้า คู่เมื่อวาน มาตามนัด สอง คู่ พลาดไป สอง คู่ เจ๊าไป หนึ่ง คู่ วันนี้จัดให้ ห้า คู่เช่นเดิมครับ วันนี้จัดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้า คู่ไปเลยครับ เริ่มที่คู่แรก เอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูล เวลาทุ่มครึ่ง บอกเลยว่าเกมนี้ทีมเยือนลิเวอร์พูลน่าจะรีเซ็ตกลับมาได้ไม่ยาก แม้ล่าสุดจะสะดุดเจ๊านิวคาสเซิล สามสาม จากความผิดพลาดส่วนบุคคลเกือบทุกลูก อย่างไรก็ดีหากมองภาพรวมหลายนัดที่ผ่านมา ต้องบอกว่าพวกเขาเคยบุกเจ๊าอาร์เซนอล สองสอง ก่อนจะกลับมาเก็บชัยรวด เจ็ด นัดซ้อน และแน่นอนว่าเกมรุกก็ยังคงดุดันอันตรายเช่นเคยซึ่งหากเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันยังไม่รู้วิธีรับมือที่ถูกต้อง ก็มีแววที่จะโดนถลุงตาข่ายยับเยินอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาจากราคากับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญา ฟันธงต่อลิเวอร์พูล หนึ่งจุดสองห้า สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง หรือ สามศูนย์ คู่ที่สอง คริสตัลพาเลซพบแมนซิตี้เวลาสี่ทุ่ม ไม่แคล้วงานนี้เสร็จทีมเยือนแมนซิตี้บุกชิง สาม คะแนนและถล่มยับอีกตามเคย เพราะล่าสุดที่เปิดบ้านทุบฟอเรสต์ สามศูนย์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการคัมแบ็กสู่ความยิ่งใหญ่และความมั่นใจเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะแบร์นาโด ซิลวา เดอบรอยน์ ที่จะสอดประสานทำจังหวะในแดนกลางอีกครั้ง เมื่อพิจารณาจากราคากับภาพรวมของทั้งคู่ แนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวง ฟันธงต่อแมนซิตี้ หนึ่ง ลูก สกอร์ที่คาด แมนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง หรือ สามศูนย์ คู่ที่สาม เบรนท์ฟอร์ดพบกับนิวคาสเซิลเวลาสี่ทุ่ม อย่าเพิ่งสบประมาทเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ด เวลาที่ลงเตะในรังเหย้าของตัวเอง เพราะพวกเขาโคตรจะอันตราย และมาพร้อมกับผลงานชนะรวด สี่ เกมเหย้าท้ายในลีก และผลิตสกอร์มากมายก่ายกองรวมๆ สิบหก ประตู เรียกว่าเกมรุกดุดันมั่นใจสุดๆ และกลายเป็นจุดแข็งที่สุดในซีซั่นนี้ของพวกเขาก็ว่าได้ ถ้าจะฝากความหวังให้ทีมเยือนเก็บชัยในสภาพนี้ อาจจะต้องรอไปก่อน ขอลุ้นไปกับเจ้าถิ่นกินนิ่มดีกว่า ฟันธงรองเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์จุดสองห้า สกอร์ที่คาดเบรนท์ฟอร์ดเสมอ สองสอง คู่ที่สี่ แอสตันวิลล่าพบกับเซาท์แฮมป์ตันเวลาสี่ทุ่ม ฝืดมาสักพักใหญ่ๆแล้ว วิลล่าเจ้าบ้านที่ห้าเกมหลังมาเพิ่งปลดล็อกชัยชนะได้เลย ก่อนหน้านี้ก็เสมอ สลับแพ้วนๆ ทำให้ในลีกก็ยังมาเรื่อยๆ สิบสี่ นัดมี ยี่สิบสอง แต้ม งานนี้ไม่ได้ยากมากนัก ทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ห้าเกมหลังฟอร์มเองก็ยังแย่ แพ้แล้ว สาม ส่วนในลีกนั้นก็ยังอยู่บ๊วยเลย สิบสี่ นัดมี ห้า แต้ม เรทบอลเปิดมาก็ลูกควบ ทางเจ้าบ้านเองเปิดต่อ งานนี้ดีกว่าแน่นอน แนะนำอยู่ต่อ ฟันธงต่อแอสตันวิลล่า หนึ่งจุดห้า สกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าชนะ สามหนึ่ง หรือ สามศูนย์ และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้าย แมนยูไนเต็ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ปีศาจแดงหลังจากเกมล่าสุดบุกไปแพ้อาร์เซนอลมาแบบเข้าใจได้ เกมนี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่บุกไปแพ้เรือใบสีฟ้ามาในนัดล่าสุด ว่ากันตามฟอร์มยังเป็นทัพปีศาจแดงที่เหนือกว่า แถมเกมนี้จะได้กองหลังตัวเก่งอย่างลิซานโดร มาร์ติเนสกลับมาพร้อมลงเล่น เทียบกับฟอร์มเกมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่มีหลุดให้เห็นอยู่บ่อยๆ งานนี้ลุ้นทัพปีศาจแดงเปิดบ้านเก็บชัยชัวร์กว่า ฟันธงต่อแมนยู ศูนย์จุดเจ็ดห้า สกอร์ที่คาดแมนยูชนะ สามหนึ่ง หรือ สามศูนย์ สรุปบอล ห้า คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ หนึ่ง ต่อลิเวอร์พูล หนึ่งจุดสองห้า คู่ สอง ต่อแมนซิตี้ หนึ่ง ลูก คู่ สาม ต่อเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์จุดสองห้า คู่ สี่ ต่อแอสตันวิลล่า หนึ่งจุดห้า คู่ ห้า ต่อแมนยูไนเต็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า และก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครอยากดูบอลสด หรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ